มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับทุกคนมาพูดกันถึงโมเมนต์สนามบินบ้างตอนนี้ลิซ่าเดินทางไปจาการ์ตาเรียบร้อยแล้ว ลุคเดินทางวันนี้ก็โคตรจะแซ่บลิลลี่ฝั่งเกาหลีใต้บอกว่าชุดลิซ่าสุดยอดมากเซ็กซี่แต่ว่ามีความสุภาพอยู่ในนั้น บางคนก็แซวถึงขั้นว่าลิซ่าก็สรรหา hoodie มาใส่ เพราะว่าชุดนี้นะครับเป็น hoodie จากแบรนด์วาคิล่าซึ่งเป็น Spring Summer ถอดมาจากรันเวย์ปี สองพันยี่สิบหก เลยทุกคน ส่วนราคานั้นเราได้ไปหาดูแล้วแต่ว่ายังไม่เจอตัวราคาจริงๆ แต่ detail คือเหมือนกับเป็นของลิซ่าโดยเฉพาะเลยทุกคน ความเสื้อฮู้ดด้านนอกเป็นลายสกรีนบิกินี่ feel แบบอยากแต่งตัวแซ่บๆเซ็กซี่เซ็กซี่เข้าสนามบิน แต่ก็กลัวว่าไม่สุภาพก็เลยหยิบ hoodie ตัวนี้ออกมา ใส่ hoodie ให้มันสุภาพแล้วนะ แต่ว่าลายสกรีนนั้นมันแซ่บมันเซ็กซี่ ด้านในลิซ่าก็เป็นเสื้อ crop เกาะอกนะครับ ตอนนี้ล่าสุดฝั่งอินเตอร์เขาก็บอกว่าอยากได้เสื้อผืนนี้จังเลย ใส่ตอนหน้าหนาวน่าจะโอเคนะ อยากใส่อะไรที่มันเซ็กซี่เซ็กซี่แต่ว่าก็กลัวหนาวก็จับ hoodie เหมือนกับลิซ่าเอามาใส่เลย ให้ความรู้สึกทั้งอบอุ่นแล้วก็เซ็กซี่ไปในตัว ลุคสนามบินในแต่ละครั้งที่ลิซ่านั้นเดินทางทำถึงมากๆ ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่อ่อมหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะ เพราะว่าทุกครั้งลิซ่าเหมือนกับเป็น fashionista ประจำสนามบินเลย ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งว่าน้องนั้นจะใส่แบรนด์อะไรมา แบรนด์นี้ไหมนะ หรือว่าจะยกเอามาจากรันเวย์เหมือนกับลุคเสื้อฮูดนี้ก็มาถอดมาจากรันเวย์ของวาคิราเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหากลิซ่า landing ที่จาการ์ตาแล้วน้องจะมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรหรือเปล่า แล้วก็รอดูแฟนคลับลิลลี่ฝั่งจาการ์ตาเขาออกมาเสิร์ฟกัน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรามาพูดถึงกันกับโพสต์ใน ไอ จี ลิซ่าหลังจากที่น้องนั้นลงคลิป TikTok ไป cover เป็นคีบาโร่นะครับหนึ่งในตัวละครจาก Love Death and Robot ซีรีส์ของ Netflix ในไหนๆปีนี้ก็เป็นปีทองแล้วลิซ่าเลยเสิร์ฟลุคสีทองในวันฮาโลวีน ล่าสุดที่เราเห็นลิซ่าแต่งกายคอสเพย์ก็น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่แต่งเป็นน้องยองฮีจาก Squid Game ซีซั่นแรกนะครับ ตอนนั้นคือน่ารัก ออกแนวตะมุตะมิสดใส แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า มาแนว dark มาแนวมืดมนเลย กับการแต่งกายคอสเพย์เป็นคีบาโร่ตัวละครจากซีรีส์ใน Netflix ร่างกายสีทองประกอบไปด้วยเพชรแวววาวนะ ผมหน้าม้าของลิซ่ายังคง character อยู่ แต่ว่าการ makeup นั้นยังไม่เคยเห็นลิซ่า makeup อะไรแบบนี้เลยตอนแรก ๆ ที่เราเห็นแล้วก็เออ ใครวะ ทำไมมาอยู่ใน TikTok ของลิซ่า แล้วทำไม WeAreLloud เขาถึงแชร์ลงไปล่ะ แต่พอมาดูใกล้ๆ พอมาดูดีๆ เอ้า ลิซ่าเอง ลิซ่าแต่งกายเป็นคีบาโร่ทำถึงฉีกทุกอย่าง ฉีกทุกรูปแบบที่ลิลลี่นั้นเดากันว่าลิซ่าอาจจะแต่งเป็นลาบูบูไหมนะปี สองพั พันยี่สิบห้า No จ้าทุกคนลิซ่าแต่งเป็นไซเรนไปเลย มาอวดท่วงท่าการเต้นรำของไซเรน ถึงแม้ว่าลิซ่าจะไม่ได้ร้องเพลงเพื่อที่จะสะกดให้ทุกคนนั้นหลงใหลสำหรับเรานะครับ ยกให้ costume ฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ให้กับลิซ่าเลยทำถึงทำเกินมากๆสร้อยทองระยิบระยับทั้งร่างกาย มือก็ทองเท้าก็ทองบนหัวก็ทองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีทองไปหมด สมกับเป็นลิซ่าร่างทองในลุคของคิบาโร ใครยังไม่ได้ไป engage ไม่ได้ไปกดไลค์รีบไปกดไลค์ให้กับลิซ่าในทั้ง ไอ จี ของน้องเองรวมไปถึง ไอ จี ของ LLOUD Official ด้วยนะครับ คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ